มันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านเมืองเราครับทุกคน มันถึงเป็นอย่างนี้ฮะทำไมทุกๆอย่างในบ้านเมืองเราเนี่ย มันถึงต้องขับเคลื่อนไปด้วยการด่า ใช่ไหมฮะ ผมเลยคิดว่าเฮ้ย หรือว่านี่เนี่ย ฟ้าเขาจะชี้ทางสว่างให้กับคนไทยแล้ว คือ หรือมันเขาชี้ทางสว่างให้เราแล้วครับ เพราะว่า หรือเราต้องใช้สิ่งนี้แหละ มาขับเคลื่อนบ้านเมืองเราจริง ๆ ผมคิดถึงสถานที่สถานที่หนึ่งครับ ที่ปกติแล้วเนี่ยเราก็จะเอาไว้ใช้ขับเคลื่อนบ้านเมืองเราอยู่แล้ว นั่นคือรัฐสภา ตอนนี้เนี่ยรัฐสภาเรามีฝ่ายรัฐบาล ฝ่ายค้าน แล้วก็สวใช่ไหมฮะ หรือว่าบ้านเมืองเรายังจะขาดสมาชิกผู้แทนการด่าหรือสอดอครับผม มันถึงจะครบครบองค์ประชุม ซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าเราจะมีสิ่งนี้เนี่ยบ้านเมืองเราพอมาก เพราะว่าเรามีกลุ่มคนที่เราสถาปนาให้เขาเป็นเครื่องด่าอยู่แล้วครับ ถ้าเราจะมีสอดอคนแรกเนี่ย จะเป็นใครไปไม่ได้เลยฮะ นอกจาก คำปากา
อีห่าไปไกลว่างกับมึงอะแห้งไปไหนเลยมึงอยู่นี่เลยอยู่นี่เลยมึงอยู่ด่ากับกูนี่เลย
โอ้โห โอ้โห คนนี้นะฮะ ไม่ใช่เครื่องยนต์แล้วครับ เครื่องบินเจ็ต ความเร็วเหนือเสียงครับ โอ้โห ฟังแทบไม่ทันฮะ แต่ว่าตัดขั้วหัวใจทุกดอก หรืออีกคนหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ย ก็น่าจะเป็น คุณแม่ ลีน่าจัง โอ้โห
มึงเอาเฉพาะระบบ เอ ไอ มึงยังโง่เลยมึงยังมีปัญญาทำระบบให้มันฉลาดที่จะเยียวยาประชาชนเลยแล้วมึงจะมาบริหารประเทศ
ลองนึกภาพสองคนนี้มาจับคู่กันนี่ฮะ
เงินจะแดกแต่ละมื้อยังไม่มี
รับใช้แต่เผด็จการน่ารำคาญ
อเวนเจอร์แล้วนะ
Assemble.
ถ้าเกิดเรื่องนี้ขึ้นจริงๆเนี่ยไม่ต้องทำอะไรนะฮะถ้าคนเป็นสอดอเพราะว่าสสสวเขามีหน้าที่อภิปรายนู่นนี่นั่นกันอยู่แล้ว มีหน้าที่เพียงแค่ ไปเอา ความรู้สึกของประชาชน สิ่งที่ประชาชนกำลังก่นด่าอยู่เนี่ยมาสะท้อนให้กับสภาได้ยินกับหูของพวกเขาเองครับ ยกตัวอย่างเช่นหยุด เมื่อไหร่มึงจะตายห้าขวดสู จากคอมเมนต์ Facebook คุณสุธิดา แม่แขกคำปากาอ่านให้อ่ะลองนึกภาพดิฮะ inner ของแขกคำปากา เออออกไป สะเทือนวิญญาณเลยนะ แล้วได้มากกว่านั้นด้วย เพราะว่า ตามปกติเนี่ยในสภาแล้วเนี่ยก็จะมี การอภิปรายหรือมีสิทธิ์ในการเปิดไมค์ค้านใช่ไหมฮะแน่นอนว่าสอดอเนี่ย ก็ควรจะมีสิทธิ์แบบนั้นเหมือนกันครับในการที่จะ เปิดไมค์ด่า
อีสัตว์มึงออกไปเลย